ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
ท่าน นายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เคารพอย่างสูง
เรียนเชิญค่ะ
ผมนายบรรจบสมนุษย์นายกเทศมนตรีตำบลชัยฐานอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ในนามคณะกรรมการหมู่บ้านชุมชนยั่งยืนบ้านเชียงขางก็ขอกราบขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้ผลักดันโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ ในสารพีแล้วก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตร เป็นผู้จำหน่าย3ราย เป็นผู้เสพ16ราย ผู้เสพนี้เราได้ส่งเข้ามาบำบัดในชุมชน แล้วก็ได้คืนคนดีสู่สังคมจำนวน16 ราย
ค่ะและขอเรียนเชิญท่านได้กล่าวกับพี่น้องประชาชนค่ะเชิญค่ะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับที่ใช้เวลามากพอสมควรเพราะว่ามีหลายจุดที่หมายของเรา จุดมุ่งที่หมายนี้ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับคือในเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดใช่ไหมมาตรการในการป้องกันป้องปรามบำบัดรักษา แล้ววันนี้ก็เห็นได้ผมไม่สรุปในรายงานแล้วล่ะก็มีความร่วมมือกันทั้งตำรวจทหารกำนันผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมทุกภาคส่วนนี่แหละคือการสร้างความแข็งด้วยคนในพื้นที่เองใช่ไหม ถ้าเราไม่ช่วยกัน เราฝากความหวังไว้กับใครสักคนเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ 100% หรอกถ้าเราช่วยกันวันนี้เราก็มีช่องทางหลายช่องทางด้วยกัน วันนี้ยาเสพติดเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายมากที่สุดในประเทศของเรารวมความไปถึงประเทศอื่นในโลกใบนี้ด้วยนะมีอยู่หลายชนิดหลายต่างก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้ได้ในทางความคิดลูกหลานญาติพี่น้องต่างๆบางอย่างมันก็ต้องสร้างมาแต่เด็กนะพอโตขึ้นแล้วยากเหมือนกันแต่นี้มาตรการทางสังคมเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นมาตรการที่สำคัญที่สุด ในการที่จะดูแล คืออย่าคิดว่า ธุระไม่ใช่ อย่าคิดว่าเอ๊ะไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่หมู่บ้านเราเพราะเรามีช่องทางในเรื่องการร้องเรียนในการร้องทุกข์กล่าวโทษทั้งหมดแล้วก็ต้องทางผมก็ย้ำใหม่ว่าขอให้ปิดเป็นความลับด้วยเพราะไอ้คนบอกมันอันตรายใช่ไหมหลายคนก็บ่นว่ามันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น แต่เราก็ทำไงให้ผู้เสพรายใหม่ไม่เกิดขึ้นแล้วก็จัดผู้เสพรายเก่าผู้ค้ารายเก่าให้ได้มากที่สุดวันนี้ก็มีสถิติการจับกุมคดีมากมายมหาศาล และมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายในเรื่องของการยึดทรัพย์เข้าไปอีกนะวันนี้ยึดทรัพย์ได้ หลายพันล้านขนาดนี้ อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นอันตรายกับบ้านของเราเมืองของเราแล้วทุกคนเนี่ยมันก็เหมือนกันแหละผมก็ห่วงลูกหลานของผมนะเปิดว่าลูกหลานผมก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสร้างความเข้าใจ แล้วก็ ช่วยกันเป็นภาระในการเฝ้าระวังใช่ไหมลูกใช่ไหมเฝ้าระวังแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งตำรวจแต่เราต้องรักษาความปลอดภัยของตัวเองไว้ด้วยนะจ๊ะเพราะคนพวกนี้มันไม่ใช่คนนะ ถือว่าไม่ใช่คนแล้วกันถ้าไม่ใช่คนมันไม่ทำแบบนี้หรอกนะเพราะฉะนั้นวันนี้มีหลายอย่างที่เป็น ประเด็นที่ต้องห่วงใย นะไม่ว่าจะเรื่องสถานการณ์ยาเสพติดไม่ว่าจะเรื่องสถานการณ์ในเรื่องของ โควิด -19 ใช่ไหมสถานการณ์ของการขาดแคลนพลังงาน การในเรื่องของขาดแคลนในเรื่องของ อุปโภคบริโภคราคาแพง แต่ถ้าลองมองย้อนกลับมา แต่ก่อนเราเคยอยู่แบบสงบสุข แล้วอยู่แบบสบาย แล้วอยู่แบบราคาก็ไม่แพง แล้วต้องคิดกลับมาว่านั่นคือสถานการณ์ปกติ วันนี้เมื่อสถานการณ์ไม่ปกติเอาละ รัฐบาลก็ต้องลงมาดูแล แต่จะดูแลได้มากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่มาที่เรามีอยู่ถูกไหม นะเพราะว่าทุกประเทศมันเจอเหมือนกันหมดเลยตอนนี้ยิ่งกว่าเราอีกนะ น้ำมันค่าอาหารอาหารมันหมดอะทุกอันอะ เราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นก็ขอคงต้องช่วยกันไปสักระยะหนึ่งก่อนจนกว่าสถานการณ์ข้างนอกมันจะดีขึ้นมาบ้าง นะวันนี้เราก็เต็มที่แล้วเราก็ใช้เงินใช้ทองไปมากพอสมควร นะรัฐบาลหลายมาตรการเนอะคงไม่ใช่เฉพาะไอ้บำบัดพลังงานหรอกที่ผ่านมาโควิดเท่าไหร่ก็ใช้ไปแล้วแต่จากว่ามันใช้แล้วมันไม่เกิดมูลค่าเพราะใช้ไปเพื่อให้อยู่รอดไง ใช่ไหมวันนี้จะทำไงให้ยั่งยืนวันหน้าจะต้องแก้ปัญหาเหล่านี้ทั้งระบบให้ได้ รัฐบาลก็ยืนยันนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอบคุณชาวบ้าน อันนี้แม่เหียใช่ไหม แม่เหียป่ะ
อ่า
สารพีใช่ไหม
สารพีค่ะท่าน
ชัยสารชัยสารเดี๋ยวผมไปอีกที่แม่เหียใช่ไหม นะวันนี้ก็มีหลายภารกิจด้วยกันนะจ๊ะตั้งแต่เช้าเราเทศตั้ง6 โมงเช้าเนี่ยนะ ก็พูดทั้งวันมาเนี่ยเนาะเจอพวกเราก็ดีใจ แล้วก็ รักชาวเชียงใหม่ทุกคน นะถ้าไปดูว่านายกในช่วงหลายปีที่ผ่านมานายกลงพื้นที่ นะ ทุกครั้งที่มาหรือทุกครั้งที่ไม่ได้มา แผนงานโครงการต่างทั้งหมดผมไม่ได้เคยไปนิ่งทิ้งจังหวัดเชียงใหม่ออกไปเลย นะผมดูจากสถิติการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐมาที่ผ่านมา8 ปีของผมเนี่ย จังหวัดเชียงใหม่อยู่อันดับต้นๆทั้งสิ้นนะเพราะผมไม่ได้เป็นศัตรูกับใครทั้งสิ้น นะทุกจังหวัดต้องรับการดูแลอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม นะเพราะฉะนั้นวันนี้มาก็ผมก็สบายใจ ที่ทุกคนที่มีรอยยิ้มให้กับผม นะ อันนี้เป็นเรื่องของ อะไรล่ะ น้ำใจที่เรามีให้กันนะวันนี้เราอย่าเกลียดชังกันเลยรักกันมากๆเถอะ นะความรักในโลกใบนี้มันน้อยลงทุกวันโดยเฉพาะยิ่งในเวทีโลกต่างๆเพราะเขาต้องการที่จะ สร้างกลุ่มของเขาขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเราก็ต้องอยู่ ในตรงกลางที่มันสมดุลให้ได้นั่นแหละ ถ้าไม่งั้นเราจะเทซ้ายเทขวาอันตรายทั้งนั้นนะรัฐบาลพยายามยืนยันตรงนี้นะจ๊ะ ก็ขอให้ คงก็ต้องเผชิญอันนี้ไประยะเวลาหนึ่งรัฐบาลก็พยายามจะหามาตรการอื่นมาเติมมาเสริมให้ แต่ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วงบประมาณเราก็มีจำกัดพอควร นะ มันก็หาวิธีการอื่นๆมาอีก วันนี้ก็ ขอได้เพียงว่า ประหยัดอะไรกันสักหน่อยบ้างได้ไหมใช่ไหม ผมรู้อ่ะมันยากอ่ะนะเพราะเราเคยชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้มา วันนี้สังคมเมืองกับสังคมชนบทมันใกล้เคียงกันแล้วล่ะทุกคนมีความต้องการเหมือนกันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเรามาใช้ตรงนี้คือปรัชญาเศรษฐกิจของพระเจ้าอยู่หัวมีมากใช้มากมีน้อยใช้น้อยมีภูมิคุ้มกันเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องประคับประคองตัวเราไปให้ได้ นะปรับไม่ต้องเปลี่ยนหรอกปรับนิดหน่อยเปลี่ยนนิดหน่อยมันก็จะ ก็เพื่อจะไปสู่วันที่ดีกว่าวันข้างหน้าไม่ให้เรา ไปซะก่อนอย่างนี้ไม่ได้ นะขอบคุณฝากดูแลชาติศาสนาพระกษัตริย์ไปด้วยแล้วกันนะบ้านเมืองอยู่ได้เพราะพวกเรานะไม่ได้อยู่ได้เพราะนายก ไม่อยู่ได้เพราะคนโน้นคนนี้ไม่ใช่อยู่ได้เพราะ พลังแห่งความรักความสามัคคีของคนไทยทุกคนนะ ถ้าใครคนใดคนหนึ่ง หรือใครผู้ใดผู้หนึ่งทำให้ เสียหาย ผมว่านั่นเป็นกรรมของเขาผมไม่ไปโกรธเคืองกับใครเขาหรอก นะกรรมดีต้องได้ดีกรรมไม่ดีต้องรับกรรมตอบสนองนี่คือคำทางพระ นะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยทุกคนฝากความรักความดีจากนายกไปด้วยนะให้ครอบครัวให้ลูกหลานให้ทุกคนในหมู่บ้านให้ทุกคนมีความสุขนะ ไม่จำเป็นต้องรักนายกอะนะรักกันเองกันนะแล้วผมจะเข้ามาช่วยได้ ถ้าไม่รักกันเองผมจะเข้าไปยังไงเหมือนกันเพราะมีความขัดแย้งกันสูงผมเข้ามาไม่ได้ แต่ยืนยันจะทำให้เต็มที่ตราบใดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้อยู่ โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวต้องไปอีกหลายพื้นที่นะ
ขอขอบคุณท่านนายกที่ได้
โครงการชุมชนยั่งยืน
โครงการ หมู่บ้านชุมชนยั่งยืนแก่เยาวชนเพื่อเยาวชนอย่าได้กลับ คืนสู่เป็นคนดีก่อสังคม แถมบ้านเชียงขางนะครับณบัดนี้ค้าขายคล่องเฉพาะนายกนะครับช่วยผมนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะผู้แทนชุมชนก็จะได้มอบดอกไม้นะคะแทนความขอบคุณและเป็นกำลังใจให้ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะหมู่บ้านชุมชนยั่งยืนบ้านเชียงขางแล้วก็รวมถึงดำริในการดำเนินงานหมู่บ้านชุมชนยั่งยืนแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างมีส่วนร่วมซึ่งถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ของชาตินะคะที่เราจะต้องร่วมกันดำเนินการต่อไปค่ะหลายขั้นตอนในการที่ชุมชนร่วมกันสำคัญที่สุดก็คือเมื่อเกิดผลแล้วเอ็กซเรย์แล้วเป็นศูนย์เราจะยังคงดำเนินการอย่างยั่งยืนต่อไปขอเสียงปรบมือขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
ใจ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
บังครับบังครับ
ครับเป็นการตอกเส้นของล้านนาครับท่าน เป็น
พอได้ไหม
ได้ครับท่านครับ
มีต่อกระหม่อม
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ท่านลองไว้ครับ
ได้ครับ
ท่านลองไว้ครับท่าน
ไม่เอา ใส่เข้าไปใช่ไหม เขารู้ว่าขั้นตอนระบบเป็นยังไงให้
ครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ